สวัสดีทีมแม่ๆทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวเรื่องราวกันต่อล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ ที่แม่ๆต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็ก LISA X Bulgari ค่ะ และสื่อทั่วโลกต่างก็พากันตีข่าวกันสนั่นหวั่นไหวที่น้อง LISA ได้ร่วมออกงานกับแบรนด์ Bulgari นะคะ ตั้งแต่ตอนไหนหลังจากที่มีรูปภาพออกมานะคะน้อง LISA ในฐานะ Global Brand Ambassador ของแบรนด์ค่ะ LISA ได้เข้าร่วมงานนิทรรศการในกรุงโซลเมื่อวันที่ ห้า วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คาดว่า LISA เสร็จภารกิจที่ปารีสแฟชั่นวีคนะคะ ก็บินวาร์ปมาที่เกาหลีใต้ในทันทีค่ะ ก็มาร่วมงานนิทรรศการที่กรุงโซลในวันที่ ห้า วันเสาร์ที่ผ่านมานั่นเองละค่ะ ก็มีรูปภาพปล่อยออกมานะคะ ก็ไม่มีบรรยากาศภายในงาน ไม่มีบรรยากาศตอนอยู่หน้าสื่อ ไม่มีบรรยากาศตอนที่แขกเข้าร่วมงานก็เป็นการจัดแบบ ไพรเวท นั่นเองละค่ะ ก็หลังจากที่ LISA ได้เข้าร่วมงานนะคะ กับลุคชุดแดงนี้ Black Gown ก็เป็น Bulgari นะคะ ก็เป็นชุดสีแดงเย้ายวนใจ ดุจเทพธิดา พร้อมกับสวมใส่ชุดนาฬิกางูสีทองสีเหลือง high jewelry นะคะ LISA สวมใส่นาฬิกา high jewelry สีทองเหลืองอล่ามนะคะ ที่เกลี้ยวแขนน้อง LISA อยู่ แฟนๆต่างก็ผุดขึ้นแฮชแท็ก LISA X Bulgari นะคะ ต่างก็แสดงความคิดเห็นกันว่า LISA กับงาน Bulgari คือสวยมากเลยนะ ทำถึงทุกลุคทุกงานจริงๆ โคตรจึ้งลุคนางพญามาก LISA กับงานแบรนด์ high jewelry กับเดทยาวแบบนี้คือจริงใจที่สุด LISA กับสีแดง Bulgari เหมือน edit มากเลยนะ แต่เป็นของจริงสวยแบบไม่มีอยู่จริง LISA กับสีแดงคือที่สุด LISA กับชุดสีแดงสีเหลืองคือไฟจราจรมาก LISA โคตรจึ้ง LISA ปีนี้คือร่างทอง ออร่าตัวแม่ตัวมัม บวกกับ high jewelry LISA คือที่สุด คาดเดาว่า LISA สวมใส่นาฬิกาแบบนี้ต้องขายหมดโซเอาในระยะเวลาอันรวดเร็วแน่ๆ บุคลิก LISA คือโคตรจริง เปลี่ยนชุดสีอะไรก็สวยก็ดูดี ร่าง LISA คือร่างทองจริงๆ ชอบ LISA โพสท่าแบบนี้ ดูสวยหรูหราดูแพง เป็นท่าโพสที่พรีเซนต์สินค้าได้เลิศสุดๆ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ที่ทางทีมแม่ออกมาแสดงความคิดเห็นก็มีเรื่องราวที่เยอะมากๆเลยละค่ะ เราก็มารอดูภาพบรรยากาศในงานต่อไปนะคะ ว่าจะมีปล่อยออกมาหรือไม่ แฟนๆก็แอบเสียดายนะคะ ที่ไม่มีบรรยากาศในงานขณะที่ LISA ได้เดินเข้างานนะคะ ไม่มีบรรยากาศโดยรวมที่แขกเข้าร่วมงานนั่นเองละค่ะ ก็มารอดูรายละเอียดกันต่อไป ถ้าทีมแม่คนไหนมีเรื่องราวอยากอัปเดตเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นแชร์เรื่องราวกันได้เลยนะคะ